ท่านผู้มีบุญทุกท่าน โบราณกล่าวไว้ว่าที่ใดมีมิตรสหาย ที่นั่นมีแต่ความสบายและความสะดวก ที่ใดมีพรรคมีพวก ที่นั่นมีแต่ความสะดวกและความสบาย เป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ว่า ไม่มีเพื่อน ไม่มีพวก สะดวกยาก ทำอะไรก็ลำบาก หากไร้เพื่อน จะคิดพูดอันใดไร้คนเตือน จะไปเยือนแห่งใดไร้คนตาม ต้องมีพวกนะ ต้องมีเพื่อนนะ พ้นอย่าทิ้งพวกทิ้งเพื่อนเป็นเด็ดขาด ขออนุโมทนา